มันเป็นเยอะ
จะหงายท้องเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
มันเป็นอะไร
เดี๋ยวนี้มันจะหงายท้องมันจะเดิน
เออนั่นแหละ ใจเย็นๆ อืม
ตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านอาจารย์คณิตแล้วอาจารย์คณิตให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
เออนะครับ ครับ
บ้านหมอคณิตพิชิตโรค
อืม
นี่
ครับเดินเป็นสภาพนี้
เรามีการันตีจาก แพทย์แผนไทย
อืม
เครื่องเสียงมาเพราะเมื่อกี้ได้มาฟังเสียงเพลงเพราะว่า
<laughs> เออขอ
มีบัตรการันตี
ให้หลวงปู่ช่วยนะครับให้หายเป็นปกติ
ว่า
อ่าขอให้วิ่งได้นะครับผม
แล้ววิ่งกระเพกได้วิ่งกระเพกได้หมอคณิตพิชิตโรค
อืม
ต้องมาถึงสถานที่แล้วสถานที่มากโอ้โห
อืม ตั้งจิตอธิษฐานเราครับ
ก็กำลังอธิษฐานจิตให้ ตัวเองหายจะได้
ให้ อืม
ไปทำงาน
อ่าป้าเชิญขึ้นข้างบนเลยพี่
ไม่รู้ผมวนวนบวชไปด้วย
อ๋อเหรอหายเหรอพี่
เรา หายวนบวช
มา
เยอะนี้
อืม
มันดึงหงายท้องเลย
ครับอ่าเข้าตู้ก่อนนะครับ ไม่เป็นไร ของเรามีการ อบเส้นบ่มเส้นนะครับยังมาใช้ไม้กันเท้าอยู่นะครับ อืม นะนั่งโต๊ะได้เลยพี่หันก้นนั่งโต๊ะได้เลย นะครับ เพราะว่าเราเข้าตู้อบเนี่ยเพื่อจะให้เส้นเอ็นมันอ่อนมันนิ่มนะครับ เส้นเอ็นเราใช้มาหกสิบปีแล้วนะครับพี่
อืม
เส้นเอ็นมันแข็งมันตึงมันหดนะครับ
จะก้าวขาได้ไหมเนี่ย
มนุษย์เรานะครับยิ่งแข็งยิ่งตึงยิ่งหดนะครับ ไม่เพราะอะไรเพราะเพราะว่าอายุเรามากขึ้น เราไม่รู้วิธีการดูแลเส้นเอ็นนะครับ เราไม่รู้วิธีการว่าจะทำเส้นเอ็นยังไงให้มันอ่อนมันนิ่มก่อนนะครับพี่เอา นั่นแหละครับพี่นั่งให้สบายนะครับโอเคเดี๋ยวผมรูดซิปนะครับผม อืม ผมรูดซิปให้นะครับผม พี่ไม่ต้องกลัว อืม ไม่เคยนั่งคุกเข่าเลย เอ้ยไม่นั่งไม่เคยนั่งขัดสมาธิเลย
อืม
ฮะ
ไม่ได้
ไม่เคยเลยเหรอ นั่นได้แล้วนะเห็นไหม ได้ไหมถ้าได้เยอะกว่านี้ได้เยอะกว่านี้ เข้าใจไหมพี่ อืม เออลองก้าวยาวๆดูก่อนมันเบาขึ้นไหมขาครับผม เออ นะครับ เดินไปเดินไปอีกพี่เดินไปอีกพิสูจน์เดินเพื่อจะให้กล้ามเนื้อมัน มันมันคลายตัวครับพี่ นั่นแหละไปสลัดไปเดินไปสลัดไปพี่
เออนั่นแหละ
นั่นแหละครับนั่นแหละเราไม่ต้องใช้ไม้ครับผม
เส้นเอ็นจะได้ดีหัดเด้อ
ยกขาขึ้นสูงเออ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละที่เคลียร์ไปหมดเลย
เออ เออเออน่ะ
ไม่เห็น
เห็นไหม ให้มันดีขึ้น
เออนะ
นะเลย คอก็ตา
อ๋อ
พอตามันเบาแล้วไงมันจะหมุนหัวหมุนคอแล้วเร็วเอา
เออข้างข้างขวาพี่ที่ก่อนยกยกเลยยกเลย
เอายกขึ้นสูง
เออ หักให้มันหักไปเลยเออ
เออนะ
พี่นั่งพักนอนกลับเลยแล้ว
นั่งขัดสมาธิได้แล้วพี่ เอายกขึ้นดิยกขึ้นอย่างนี้สิยกขึ้นอย่างนี้ดิลองจับดิ
ไม่ได้
เออลองจับดิมัน
พี่แล้วทำตัวเอง
เอาตัวนั้นไปรัดเข่าไว้ก็งอเข่าไม่ได้เลยทีนี้ นั่นน่ะ